สาวโรงงานดวงเฮงถูกรางวัลที่ 1 หอบเงินอื้อซ่ากลับบ้านเฮาสงกรานต์ ออกไปแล้วสดๆร้อนๆสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 เมษายน ล่าสุดมีผู้ใช้เฟซบุ๊กที่ชื่อว่ายาดารัตน์ พรหมสเกต ได้ออกมาโพสต์ภาพสาวโรงงานดวงเฮง ถูกรางวัลที่ 1 ประจำงวดวันที่ 1 เมษายนนี้ หมายเลข 109767 จำนวน 1 ใบ ได้รับเงินรางวัล 6 ล้านบาท พร้อมทั้งได้ระบุข้อความว่าดีใจด้วยกับเศรษฐีใหม่คนนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ